ช้างหมานจนได้หาบพี่น้องเอ้ย หนึ่งอยู่รถเลยเด้ เอาไปอยู่รถเด้ ยามมื้อเช้า อันนี้โซนหนึ่งครับ โซนสุดท้ายเฮา ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้จักตัวครับ เดี๋ยวไปนับเบิ่งกัน พี่น้องมาสรุปผลงานครับผมเช้านี้ ไหมลพบุรีกับพรานช้างเฮาครับผมนี่ ผลงานมื้อนี้คือสิตึงเอาลูกพี่ เป็นไง
พอได้เลย
ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ FC ของอ้ายไหมลพบุรีครับผมครับเนาะ อยากจะไปทำบุญกฐินมาครับผมนี่ อ้ายไหมลพบุรีครับผมพี่น้อง พาพี่พาน้องมาหาล่าหนูแล้วครับผม ตามออเดอร์ครับผม มีโอนเงินมาก่อนก็มีครับผมพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมเนาะ ที่ไว้วางใจไหมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพรานช้างครับสองคน พรานช้างอยู่ฝั่งพุ้นครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งครับ พุ้น พรานช้างอยู่พุ้นครับผม ย่างงอมๆอยู่พุ้น ที่ขอบน้ำมาไหนครับ นี่คลองน้ำนะ เป็นน้ำนี่ครับผม นี่ครับ แต่ว่าเข้ามาเจอแล้วครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ว้าย ขุดใหม่เลยครับนี่ มือสองมือนี่ครับผมนี่ ขุดใหม่เลย ผมเบิ่งครับ บริเวณที่มันเล่นนะครับเด้อ ที่มันอยู่นี่เห็นบ่ พี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ครับ ผมว่าเขาจะออกมาทั้งพี่เด้อ นี่ครับ ฮูเปียว ฮูหยังอยู่พี่ครับ พี่ครับผม ให้มันมาเล่นทั้งพี่ครับ พี่ พุ้น พุ้นครับผม ตั้งไว้หม่องนี้ดีบ่ เอาจะว่างกลับไปนี่ดีบ่ครับพี่น้อง นี่ผมว่ามันออกมาทางนี้ครับ นี่ให้มันยามเล่นนะ นี่ตั้งกลับไปนี่ครับ นี่บ่พี่น้องว่า วันนี้เราอาจจะกลับมาเอากล้องมาตั้งไว้นี่ก็ได้ครับ นี่ เพราะว่ามันแล่นมันเล่นนี่ เพราะมันให้มันขวดนี่ครับผม เห็นบ่นี่ นี่ครับ ให้มันขวดนี่นะ เอาสิตั้งไว้นี่นะครับผม ไม้ก็สิตั้งเอากล้องไว้นี่ เนี่ย จะตั้งกล้องไว้นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันต้องมาทางนี้แหละครับผม ออกมานี่แล้วผมว่า นี่ครับผมพี่น้อง ให้ใส่พลังสีฟ้าครับ จัดการกับมันนี่ แบบนี้ครับผมนี่ จัดการได้เลย เอาจะใส่พลังสีฟ้าเรียกมันไปครับ ให้มันไปทั้งหมด ให้มันแล่นมาหากับเฮานี่ครับ ตุ้งตุ้งนี่ครับผม นี่ครับ ไปทางนี้ครับผมนี่ ไม่แต่งหม่องไว้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตวางกลับแป๊บนึงครับ ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอาสิวางไว้นี่นะครับเด้อ เอาสิวางไว้นี่ แล้วก็สิฉีดน้ำหอมนะครับ สองทีครับผมนี่ พลังสีฟ้าของอ้ายไหมลพบุรีนี่ครับผม นี่ครับ แค่นี้พอครับผมพี่น้อง ฉีดสองทีพอครับผม เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิมีพระเอกบ่นะครับ ตอนแลง แจ๋วพี่น้องครับผม สุดยอดครับนี่ นี่พี่น้องเบิ่ง ขุยใหม่ๆ นี่รุ่นแท้ครับผม เยี่ยมพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนแลงครับ พี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งชัดๆครับ โอ้ มันอั้นฮูไว้พร้อมครับผม แต่เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เบิ่งฮอยมันพี่น้อง เห็นฮอยมันบ่ครับ เฮาสิวางไว้นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเหยียบมา นี่คนจะว่างวันนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ฮอยมันพี่น้องฮอยมัน เห็นไหมครับ รอยหนู ฮอยมันเหยียบขึ้นมา โอ้โหสุดยอดครับดูเนี่ยอลังการงานสร้าง ใส่มาเรื่อยๆพี่ มึงห้อยมันแรงใส่ตามห้อยมันหลด พันสร้างเจอดงเข้าแล้วครับผม เดี๋ยวเขาอยากใส่นะครับเดี๋ยวเจอกันตอนยามนะครับผมเนาะ ไปครับ แจ๋ว เจอดงเขาแล้ว เอาครับผมมานี่ในเวลาพักผ่อนเขาแล้วครับนี่พันยิ้มเขาครับพี่ยิ้มเนาะ วันนี้ดักที่เท่าไหร่พี่วันนี้20 <laughs> วันนี้มีภารกิจนะครับเนาะ จะกลับบ้านที่แรกว่าจะกลับบ้านแล้วไม่ได้กลับ เราก็เลยครับ พักผ่อนต้นมะขามทองเราครับ เจ้าแม่มะขามทองวันนี้ขอหวยครับ ขอ2 งวดงวดที่แล้ว ตีไม่เป็น0000กับอะไรนะ อี9962เป็นปะ
ใครจะไปตีถูกเหรอ
ขอตรงๆเด้อเจ้าแม่สาธุครับผม ขอ3 ตัวครับเขาเทศเมนูครับวันนี้มีปลาช่อนครับผมพี่ยิ้มได้ปลาช่อนมาเอามาฝากครับ1 ตัว เราก็จะทำปลาช่อนใหญ่นี่ปลาช่อนเรา ตัวบักใหญ่ครับผมพี่น้อง เอาสินี่ครับต้มใส่ใบมะขามอ่อนได้มือนี่ให้แม่ใบมะขามอ่อนมานำ เดี๋ยวเขาเราชมครับว่าเป็นไงครับบรรยากาศนี่ครับ การอยู่ <laughs> หมายเก่าห้องนะครับเนาะหมายเก่าหมายเดิมพาไนไม่มานะครับวันนี้ ไม่รู้ไปเที่ยวทะเลที่ไหนหรือเปล่าจะไม่กลับเปล่าหรือ กำลังก่อไฟครับพี่น้อง หนึ่งเขา ผมวันนี้เขามี เมนูครับต้มปลาคอครับนี่ เมนูเด็ดของเราครับปลาช่อนของพี่ยิ้มได้มาครับผมนี่ครับ นี่ฝีมือกุ๊กพันสางเขาครับผม เราจะกินต้มยำปลาช่อนครับคืนนี้ตอนนี้2 ทุ่มนิดๆคืนนี้เขาก็หุงเรียบร้อยแล้วตอนหนึ่งใบไทยเพิ่งนะครับ
บอกให้เอาสวายมา ต้มจิ้มน้ำจิ้ม
ผมนี่เป็นขั้นตอนใส่ใบมะขามสมนะครับนะ ใส่สมมะขามใบมะขามอ่อนครับนี่ ครับต้มปลาคอ ใส่ใบมะขามอ่อน พี่น้องมึง นี่ครับ แจ๋ว เดี๋ยว โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศเสียงเขียดห้อง เสียงอะไรมัน ปลาคอ
กะว่าจะไปปรุงพร้อมนะ
โอ้ยคักแล้วบัดนี้ ผสมกำลังดีเลยพี่
มันสิผสมจัดบ่ครับเจ้านาย
เฮ้ยนั่นนะแซ่บแซ่บไม่ยังดอก
แซ่บอยู่ นะครับ
โอ้โหใบมะขามอ่อนคักเปื่อยคักละ โอเคเอาไป ครับ ปลาคอตักมาบ่แล้ว คือ โอ้
น้ำเบิดอันนี้ไปอุ่นน้ำใส่ก่อน
มันนี่นั่นบ่น้ำไปใส่ไหม
ยังให้มันห่อนนิดหน่อยแล้วน้ำ
โอ้ยเมียนบ่เนาะบัดนี้พี่น้อย ต้มปลากินกลางทุ่งครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆไหมคุณมีแนวแก่เปล่าไหม ข้าวเหนียวฮ้อนครับผมมาแซ่บน้ำกันครับอยู่กลางทุ่งกลางท่า ไปยิ้มเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีคนมากวนกลับเราอีกแล้วโอ้ยเวรกรรมพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับ <laughs> อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เราจะมา ได้เวลาแล้วครับผมเก็บกับเก็บบ่วงเรา ตะกี้สายรายงานบอกว่าหนูติดบ่วงเหมือนกันเอามา พี่ยิ้มกลับบ้านก่อนนะครับพอขับรถผ่านมาครับก็บอก หนูติดบ่วง อยู่ตรงนี้ปิดไปแล้วครับเนี่ยที่ผมได้ วันนั้นตั้งกล้องตรงนี้ครับที่ว่า มันเอาไปงัดกิ่งไม้ไว้ผมมาเสียบบ่วงตรงนี้แก้แค้นมัน เสร็จเรียบร้อยครับตัวใหญ่เนาะ เอาวันนี้เรามาดูครับผม เช้านี้จะเป็นไง บรรยากาศเช้าๆครับผมท้องทุ่งนาข้าวเขียวๆ ข้าวออกรวงครับผมเดี๋ยวน้ำใกล้แห้งแล้วครับ ตัวน้ำแห้งจะเป็นไงเราไปดูกัน พานช้างออกหน้าแล้วครับผมไป ลุยครับ โอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นงามครับพี่น้อง เอาครับผมนี่ถึงนี่ละ หลงบ่วงตัวของ <laughs> เอา หนูใหญ่วะ อ๋อเรียบร้อยครับนี่ไส้นี่แหละที่ต้องการเฮ้ย มันห้อยโรงเรียนมาก ห้อยไปเหี้ยว เอาจัดการลูกพี่เอา เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ตัวงามอยู่ครับผมใส่งามนะครับ 4-5 ตัวกิโลเขารุ่นนี่ จัดไป เอาหนูหน่อยหัวอะไรหัวกัดตรง ครับหลังนี้เอาหลังนี้ก็เอาครับผมพี่ เอาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ผมบอกตัว อย่ารอแหลกอะไอ้ไหมวะ ถือเตเว่นแล้วนี่ นี่ หมดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะ พี่น้องครับผม หมดกัดครับผม เขาเต็มๆเลยครับผมไปดูต่อฝั่งโน้น ครับผมพี่น้องบัดนี้มา เบิ่งที่เด็ดของเฮาครับผมอยู่ข้างหน้านี่แหละผมว่าที่เด็ดของไอ้ไหมเลยฮะ ที่เด็ดหรือเปล่าไม่รู้ครับผม โอ้พี่น้องครับกลับผมนี่พี่น้องผม โดดมันฝ่าเลยครับโอ้ยเขียดมาโดดก้อนบอกว่า โอ้ยเนาะ โอ้โหอะไรวะ อ๋อคือแบบนี้นะบัดนี้ หมดถือครับผมกลับแล้วนี่หายครับผมโอ้ เรียบร้อยที่ครับนี่ ผมใส่ไว้นี่ครับโอ้ยผมว่าน่าจะมีตัวแล้วครับนี่ ในรุ่นแล้วครับผมห้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้โหไซส์สวยครับผมนี่ เรียบร้อยพลังสีฟ้าจัดมาหนึ่งตัว มาตัวหนึ่งแล้วครับผมเนาะจัดไปครับ เรียบร้อย มันนี้มาเบิ่งโซนเด็ดเฮาครับผม เอาบ่โซนเด็ดคืออยู่ซื่อเถอะลูกพี่
อันนี้คือบ่เอา
ผมมาใส่เสริมไว้
อ๋อ
นี่ผมจะใส่ไป ซื่อๆ <laughs> แล้ว <laughs> หมายงาม ผมมี ตั้งผล งามกัด หนูตัวเดียวกัดแหลกคักแท้ลูกพี่
การกิน
นี่ละหมายเป็นจังซี่ นั่นว่าตัวลูกพี่ ซื่อๆ เอาใส่ยามผม หมายงามเป็นจังซี่แหละพี่น้อง นี่ลูกพี่หลังนี้เอาหลังนี้เอาเว้ย นี่ไง
จมน้ำ
มาขุดไม้กับพวงกัน เห็นบ่
ยา
เบิ่งดูตัวนี้ทำไหนเบิ่งหนาวนี่นะ คุยเป็นพวงนะครับ
เอ้า
โอ้กัดมีหมูมากัดเห็นบ่ล่ะ เห็นไหม <laughs> โอ้โหตัวใหญ่อยู่ครับผม ใส่งามครับผมมันฮ้อนมันอยากอาบน้ำ
<laughs>
นี่ครับผม
โอ้พวกกัดเสียขาดไปเลย
เสียฟางสีฟ้าพวกมาซอยนะ ซอยซ้ำเติมนะ <laughs> โอ้หลังนี้ หลังนี้ฟ้าวลูกพี่ มันเอาฟ้าวเลยนี่ นี่ โอ้หลังนี้ฟ้าวเว้ย โอ้ฟังเสียงเนียนเทปเป๊ะ เนียนเปี้ย ลันฟ้าวอ่ะ
ใส่อยู่พี่
นี่อยู่นี่มีนี่หลังนึง
โอ้อันหุ่นหัวจิ้มคือดีไปหุ่น
เอาบ่
ลันไปแล้ว
ลั่นไปแล้ว
เอาบ่ทัน
เอาบ่ทัน พี่น้องเบิ่งคุยนะครับพี่น้อง ลูกพี่ จุดสกัดของผม หลังนี่หลังสกัด นี่พี่น้องหลังสกัดของไอ้ไหม เรียบร้อยติ เอ๊ะต้องใส่หลังถ่ายวะใส่หลังถ่ายหลังนึงเดี๋ยววะ โอ้นี่ครับนี่ใส่โล่ครับนี่
เอ้าบ่ทันลั่นตัวนี้
ใส่โล่
เกือบไป
หลังนี้เด้ โอ้หลังที่รีวิวพี่น้องเบิ่งครับผม มันเอาเงี้ยเข้าไปบ่ลูกพี่ โอ้โหมันก็เหยียบฟ้าวะ เดี๋ยวมาแก้มือไว้ มือที่สองมือที่สามเข้ามาแก้มือมันลูกพี่ จัดมันอีก <laughs> เอาพี่น้องได้อยู่
หายไปเลย
ครับ ทางถ่ายเฮาบอลันนะครับเนาะไป เดี๋ยวต้องมาแก้มือมันใหม่สัก มือที่สามเปลี่ยนจะขึ้นกัน เอาบวงมานำบัดนี้ เจอบ่วงพี่น้องเอ้ย ไปครับผม พายเบิ่งที่เด็ดเฮาครับผม มื้อนี้ ลุมเลย สามลุมหนึ่ง พูดแล้ว มันเป็นหมายสุดท้ายครับ หม่องที่สามเฮาแล้ว ซื่อๆ อย่าง โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้องครับนี่ พุ้นน่ะ พุ้นขุยบักใหญ่ครับผม โอ้ย ขุดใหม่เพิ่ม ขุดใหม่อีกลูกพี่ ขุดใหม่อีกครับผมนี่ นี่ครับ
ร้ายขนาด
มันไปตายหลังพุ้น หลังนี้ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่ไม่ใส่ไว้ โอ้โห ใส่สวยๆ หนูคอกเด็กครับพี่น้อง โอ้ ขอนแจ้งครับนี่มัน มันนกโล ไป โอ้โห งอแหล่บ่ โอ้ เข้าเต็มๆ ครับผมนี่ เข้าเต็มครับผม โอ้ สุดยอดเลย นี่เด้อลูกพี่เด้อ ไปครับพี่น้อง ต่อนำกัน พวกเราจะรอแหล่กันไหมวะ พูดแล้ว คันถือกะ <laughs> ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันครับผม ใกล้เบิดแล้วครับนี่ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ หลังข้างหน้าเฮาเอาบ่ครับนี่ โอ้ หลังนี้บ่เอาครับผม ใกล้ป่า ยอดเลย หลายคนใส่ครับ ผู้นั้นใส่ ผู้นี้ใส่พี่น้อง เดี๋ยวเสมอเข้าห่มกัน โอ้ จะเป็นลม น้ำดี เอาไปครับพี่น้อง มาทางที่แยกกันเด้อครับ เพื่อความรวดเร็วครับ ไปนำกันนี่บ่แล้วง่ายครับผม ฮอดเที่ยงพุ้นนะครับ ก็แยกกันเป็นบางตอนครับผม นี่ไป มันสร้างไปพู้น ไปตัดพู้นเนาะ ผมสิไปทางพี้ ไปตัดกับพู้น ไปจบกันอยู่ทิวป่าครับผม ไป เป็นกำลังใจครับพี่น้อง ฝากลุ้น ฝากเชียร์ <laughs> ฝากกดซับสไครบ์ด้วยเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้ไอ้ไมวี่กับพันสร้างครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันอยู่กระท่อมพู้น ต้นมะขามมาพู้นครับผม สิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้ ในตัวเนาะครับ ไป ไปต่อครับ อีกเฮือกหนึ่ง อ๋อ ไป ลุยครับพี่น้อง ยาวเข้านี่ครับ บรรยากาศในคลอง เป็นคลองน้ำทิ้งนะครับ เป็นตามาใส่ปลาค่อครับ ปลาค่อตัวใหญ่ครับผม ตามันตัดหญ้าแล้วเอาใบตัดไปฟันถืกหัวนะครับ โอ้ ตัวเป็นโลครับผม เสียดายครับ ครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม เบิ่งหนูไปนำเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะครับผม นี่ อยุธยาอู่ข้าวอู่น้ำอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรี ชัยนาทสุพรรณบุรีนะครับเนาะ เอาวะครับ คือมันสีลมๆ คือเรียบร้อยครับผมอุ้ย นี่ครับ โอ้ เบิ่งครับเบิ่งนอกเบิ่งความระแวงของมันครับเห็นไหมครับ ถือแค่ตูมดังครับเห็นปะ เหมือนห้อยมันแลนมากครับผม เห็นไหมครับ โอ้โหเบิ่งบ่ได้เลยครับผม มันกัดตัวนี้ นี่ครับผมเห็นปะ ถือแค่จูมดังมันนี่ครับผม นี่คือความระแวงของหนูครับ คนใส่ดูครับผม ไปต่อพี่น้องโอ้โหแจ๋ว มาอีกตัวกันแล้ว แบบนี้สวนก็ยางห่อนอยู่ครับผม ใส่ตอนเที่ยงครับตอนเที่ยงตอนบ่าย แดดร้อนจนที่เป็นลมให้หน่อย ไปเบื้องหลังพุ่นครับที่เป็นไง เสือกตึงขึ้นกันครับผมผมว่าถนน ผมว่าทางหน้าโอ้เรียบร้อยครับผมนี่ พี่น้องเบิ้งนี่ ผมว่างไว้นี่ครับผมนี่ พี่น้องเบิ้งครับพูดครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ โอ้สองหลังซ้อนวะ รอแหลกให้ไหมบ่ พลังสีฟ้าครับผมนี่ เขาเต็มๆครับผมผมว่างไว้นี่เนาะ มาจากทางพี่ครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมนี่ แจ๋ว เขาเอียงหน่อยนึงกับบ่มีปัญหาครับผม กับ6 นิ้วเฮานี่ครับ กับ6 นิ้วของเราฟาดเข้าไป สองตัวแล้วครับผมบัด ไปต่อครับผมอยู่มุมอีกหลังไปเบิ่งมุมอีกหลังอีกหลัง ไป นี่ครับผมเบิ่งหลังมุมนี่ครับ เห็นไหมใส่ไปใส่ละ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย พี่น้องมึงนี่ครับ มีร่องรอยมีร่องรอยคนโดนครับนี่ มันรุดไปได้ครับผมหนูมันระแวงครับผมพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมก็จะหาเขาได้ครับนะ เผื่อมันนั่นอยู่น้ำมูนี่ครับ โอ้นี่ครับผมพี่น้องพอแล้วครับผมนี่ นี่ครับผมนี่ เห็นไหมครับการเข้ามาหาเขาจะเสียโอกาสได้ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เอามาให้เบิ้งตัวใหญ่สำเร็จ พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาครับผมหนูมันระแวงมันถอยไว้ครับผม นี่ เรียบร้อยครับผม แจ๋วหอยไหม3 ตัวซ้อนครับผม เฮ้อ ไม่ธรรมดากับผมนิ้วเรา เห็นบ่เห็นตัวร่องรอย มันโดนครับ มันถือบังเดียว มันคือถอยไว้ โอ้พี่ครับถือพี่ครับเห็นบ่ฟาดไป เห็นบ่ ฟาดเขากระหม่อมครับผม โดนกระหม่อมเขาเลยเนี่ย เย้ ปานสิไปรอดเนาะ เรียบร้อยครับผมพี่น้องเอา จัดไป3ตัวซ้อนแล้วหลัง3หลังซ้อนแล้วค่อยใหม่ จัดไปครับเบิ่งมื้อนี้ครับที่เด็ดคือกันนี่ ผมว่าผมเป็นหูมันผมได้ใส่ไว้ ที่เด็ดบ่ครับผมอ้าวเรียบร้อยครับผมนี่ เฮ้ย อันนี้รู้สึกจะเป็นน้ำแดงครับผมนี่ นี่ครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ครับไซส์สวยๆ เอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ นี่ครับผม น้ำแดงให้ปลาขาวเขียวครับ โอ้ยแม่งตดครับผมนี่ น้ำแดงเขาได้ผลครับผมจัดไป นี่หลังนึงอยู่ฝั่งนี่ หลังนี้บ่ทำงานครับผม อ๋อบ่เป็นหยังไม่ทำงานก็ไม่เป็นไร นี่ หลังนี้บ่ทำงาน นี่ครับขุยมันอยู่ผมว่า เอาจัดการครับผม สองหลังตัวหนึงก็โอเคละ เห็นบ่พี่น้อง บ่ซีเรียสครับผมไป ต่อครับ ข้างหน้ายังมีให้ลุ้นอีกอยู่ ครับผมนี่มาส้นกันพอดีแล้วกับพันสร้างครับผม <laughs> ไปได้เมื่อไหร่ลูกพี่
ใครเนี่ย
ใครแน่เอาอย่างนี้ใครแน่ท่านว่าแต่ว่ามันเบิดนะครับเลยกลับอยู่อีก 3-4 หลังครับเนี่ย ของผมเนี่ยเนาะ เที่ยวต้นไม่ซักนะครับผมได้เบิ่งน้ำกัน ผมว่ามีทีเด็ดอยู่เด้ อันนี้ก็ ไอ้ไม้10หลังได้4ตัว พันสร้างใส่10หลังอะไรมา4ตัวคือกัน ไอ้ไม้ได้5ตัวตัว10หลัง นี่ ว่าน้ำแดงครับผมข้าวเขียวก็ใส่ได้นะครับนี่ นี่ครับ น้ำแดงเขาใส่ได้ครับผมเอาไปเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันเดี๋ยวเข้าไปสรุปผลงานอยู่ ต้นมะขามทองเขาเจ้าแม่มะขามทองเรา เมืองหลังถ่ายเขา นี่แหละที่ผมว่าจะมาตั้งกล้องครับพี่น้อง
อ๋อมันสุดใหม่
แต่ว่าผมเมื่อยก่อน <laughs> เมื่อยแห้งนะผมมาตั้งกล้องไม่ไหวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวละไอ้นี่ตอนบ้าง
กลับผมว่างเถอะ มีอย่างคือเอาใบใหม่ไปปกของผมไว้อย่างผู้ใด
โอ้เรียบร้อยตัวนี้
ฮะ โอ้ เป็นไงพี่น้อง ดำปึ๊ดพี่น้องดำปึ๊ดพี่น้องหมด เรียบร้อยที่ถือเตเวทแล้วเนาะตรงเนี่ย เห็นปะ
เสียดาย
กำลังผ่องปรุงเลย มี FC ขอใส่เครื่องกิโลพี่น้องเลย <laughs> สั่งหนู2 กิโลขอใส่น้ำเครื่องโลท่านใส่น้ำเครื่องโลท่านว่าเดี๋ยวจัดให้ครับผมพี่น้องมือนี้ ทำไมก็ติเก็บไปเนาะไป เสียแปลงก็สร้างมาอีกแล้ว3 โลปลาไหล3 โลหนู3 โลครับผม ไปทางอุตรดิตถ์นะครับเด้อ เอาพานสร้างได้หาบครับมือนี้ ไปครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันว่ามือนี้ได้อีกตัวครับผมมือนี้คือสีตรงๆเนี่ย <laughs> น้ำมันหลายครับผมก็ใส่น้ำข้าวหน้าไปยังไป ไป มาล้างถ่ายคนล้างถ่ายอยู่พูด ท้องขาเป็นแว่นอยู่เหมือนพี่ เห็นหรือเปล่า ครับผมเนี่ยเราเห็นหลังนี่หลังถ่ายเขาได้ครับนี่ เปิดประเดิมเกลี้ยงแรก
อยู่ซื่อ
โอ้อยู่ซื่อบ่มาเว้ยพี่น้อง โอ้จัดไป ไปมานี่มานี่เบิดแท้ ไป ทางกล้องเอ้ยพ่อแม่น สรุปผลงานนะครับผม เจ้าแม่มะขามทองครับผมของหวยไปท่านบอกอยู่เมื่อคืนก็ได้ เมื่อนั้นบอกเป็นตัว ความฝันโอ้ตีว่าเป็นครับโอ้ตัวใหญ่ อะไรเป็นเก้า โอ้ครับน้องมาสรุปผลงานครับผมซอนี่แมมรี่กับพันซ่าเขาครับผมนี่ ผลงานมือนี่คือสิตึงเอาลูกพี่เป็นไง
พอได้นะครับ
เด็กตัวเนี่ย เอาครับผมอันนี้ผลงานเขาทั้งเบิดกับ21ตัวครับผมแม่นบ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ตัวครับผมก็บอกยักษ์ใหญ่นี่ครับผมบ่พี่น้อง โอ้โหสุดยอดครับมื้อนี้ผลงานเขา20ตัวครับผมพี่น้องเอ้ย21ตัวครับผม ผลงานมื้อนี้ได้มีทั้งน้ำแดงแล้วก็พลังสีฟ้าครับผมทำงานทั้งสองอย่างนะครับมื้อนี้ โอ้โหสุดยอดครับ เพราะว่าหนึ่งอ่ะหนูระแวงเติบนะพี่เนาะ สังเกตที่มันถือครับถือขาแน่ถือ ไอ้ ตีรุดก็มี ตีแบบว่าโดดไปตายในป่าเขาเดี๋ยวผมเปิดหาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมดนี้เขาก็สิต้มน้ำร้อนเอ้ยเขาสิต้มเทียนตอนก่อนต้มเทียนเขาสิต้มหยังก่อนลูกพี่ ต้มไข่
เอาแห้งก่อน
บำรุงกำลังกันครับผมนี่เมื่อยแห้งครับผมพี่น้องเนาะก่อนจะกินข้าวเนาะเฮ็ดมื้อนี้ก็สิมีเมนูส้มตำย่างหนูนะครับเนาะเอา มื้อนี้นะครับเด้อสำหรับครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับผมว่ามื้อนี้เฮาจะอยู่กันอีกต่อ หลายมื้ออยู่ครับผม <laughs> ดูอีกหลายมื้ออยู่ครับผมว่าจะเป็นจังได
ได้ทันความต้องการของลูกค้า
ตามลูกค้าสั่งมากกับสั่งมาก หลายครับผมเนาะต้องขอบคุณหลายๆครับผม แต่ไม่รู้กับพันสากำลังหาอยู่ครับเด้อใจเย็นครับผม รอนิดนึงเนาะ <laughs> นะครับผมกันก็ไปวันศุกร์นี่ครับก็ต้องฟิตก่อนเมื่อคืนหนึ่งนะครับเด้อค่อยได้ส่งได้ค่อยส่งได้ประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับเด้อต้อง สำหรับ FC ที่โอนตังมา ก่อนแล้วนะครับ เจ้าหนึ่งนะผมก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับผมรอนิดนึงครับผมเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับผมนี่ได้แล้วครับผม เนาะไอ้ไหมมาหาดูธรรมชาตินะครับ มันก็ยากแน่ นะครับผมแต่รับรองครับ ได้แน่นอนครับผมเดี๋ยวจะจัดให้เป็นคิวแรกเลยครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นโอนตังมาแล้วเนาะครับเนาะ ปลาไหลโลหนึ่ง หนู2 กิโลเนาะ โอเคครับผม เจอกันไหมครับผม